hello yeah. bà. hello bye hello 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 สวยมากเจนที่จะพานะโอเคไม่มี จะแปลงไงครับครับพี่ครับเออโอ้ยกินแล้วเหรอโอ้ยมีขี้โกงอ่ะกินแล้วเหรอได้ได้คุ้นแคว้ไป

อะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ยปลาโอ้โหใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าของแท้หรือเปล่าไหนเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรเนี่ยแบบนี้เนี่ยนั่งเหรอทำไมอ่ะเรียกปลาเลย ดูอยู่แล้วทำไมโอ้เป็ดน้ำเป็ดน้ำเห็นเป็ดน้ำไหมลูกเป็ดน้ำ